สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ
แม่นข่อย
สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
ไหวเนาะ
ตอนนี้อยู่บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋ง อยู่บ้านน้องคู่พี่น้องคะมาจอบว่ามื้อนี้อีหลาสิเปิดคอนเสิร์ตบ่
ของข่อยที่เบิดของเราถือข่อยเอาของเราไปปั่น
เห็น เห็นเครื่องเสียงใหม่นั่นนะพี่น้องคะก็เลยมาจอบด้วยความคิดฮอดคิดถึงนำนั่นละบ่ได้เห็น
ขออนุญาตเด้อหลาวถุง
บ่ได้เห็นโดนเติบพี่น้อง ตั้งแต่พุ่นเนาะไปทัวร์คอนเสิร์ตทางภาคกลาง ยี่สิบเก้าสามสิบสามสามสิบเนี่ยเนาะมิถุนานี่สามสิบนี่แม่น้อยนะคะสวัสดีค่ะแม่น้อย
ทำไมเสียงมัน
สวัสดีค่ะ โอ้เบิ่งท่าทางเป็นตาหิวเนาะค่ะเนาะ
อิ่มแล้วกินต้ม
มาทางนี้พี่หมอนอิง สวัสดีค่ะอ่ะ
ถุงบ่จ้ะ
กำลังกำลังจะไล่พี่น้องกำลังจะไล่สดให้พี่น้องเบิ่งบ่นี่พ่อเอกกำลังตั้ง
ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ
บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อ
แม่มันมีแต่ทานไทยตัวนี้
ใจเย็นเด้อ
เขาไล่เขาไล่ไปไหน
ก็สร้างมันกินกัน
สิ
มอร์นิ่งเขาไล่ไปไหน
นี่ล่ะ
อ่า พี่หมอนอิงไปซอยพ่อเอกเด้อจ้ะ
กดไลฟ์สดเลย
พี่น้องคะนี่
เอาเด้อสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวอีหลากำลังสิมานั่งหมองนี้เดี๋ยวสิมานั่งไกลๆจังสิคุยได้ยินอ่า มาเด้อค่ะ
รถกลับบ่
เอิ้นแทนแม่หน่อยก่อน มากิน <laughs> กินหมูกระทะน้ำกัน
มาเด้อจ้ามาเด้อใครอยู่ใกล้ๆไกลๆก็มาขึ้นเครื่องบินมาเลยจ้า
อ่าแม่หน่อยเอิ้นแล้วมาเด้อค่ะ <laughs> ลงปุกหมองนี้เลยเนาะ
แม่จ้ามาจอดนี่เลยจ้าลานกว้างจ้า
ลานกว้างมากนะคะนี่ อ่าลูกสาว
บ่มีถุงแน่บ่แม่
ลูกสาวหาหยังลูกหาหยัง
เอามาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หาหยัง
เดี๋ยวบัดยังสิร้องเพลงค่อยเอาออก
เอาก่อนกินหันหน้ามาหาแม่เนี่ยลูกสวัสดีค่ะอีหลาให้แม่ถามอย่างหนึ่งแน่
จ้า
อีหลาห้องเพลงผู้ชายคนแรกนั่น
ไปนี่บ่
มี FC ฝากถาม อีหลาคือหูจักเพลงนี้
จ้า
อ่าแล้วว่าตานี้แม่กินเจ้าของต้นฉบับก็ฝากถามอีหลาคือกัน อีหลาหูจักเพลงนี้หรือว่าเริ่มห้องเพลงนี้ได้ตั้งแต่ตอนใดคะลูก
หล้าเห็นเพิ่นเขาเจ้าร้องหล้าเลยเอามาร้องลองเบิ่ง
เริ่มห้องตั้งแต่ตอนใดลูก
หล้า หล้าร้องได้ตั้งแต่น้อยน้อย โอ้ บ่น้อยน้อยดอกจ้ะ
รถแห่บ่
รถแห่หล้าก็บ่ได้ไปร้องเพราะว่าบ่เคย
โอ้รถรถแห่เพลงเร็วลำซิ่งได้ห้องบ่ลูก ก่อนหน้านี้เคยได้ห้องบ่คะ
ลำซิ่งบ่จ้ะ ลำซิ่งได้ก่อนแล้วจ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ร้อง ร้องบ่ทันได้จ้ะ
อืม อ๋อหลาเห็นคนอื่นห้อง ก็เลยซ้อมห้องไว้ซื่อๆจั่งซี้บ่ลูก
แม่นจ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะเริ่ม
อืม
ซ้อมห้องไว้ซื่อๆบ่ทันได้เอาไปห้องไส
ไป
ห้องเทิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือเวทีแรกเลยสำหรับเพลงนี้
มากกว่ากินบ่หั่น
ป๊าดพี่น้องคะซ้อมไว้เพื่อห้องบนสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลีเดะ อันว่าแม่นว่าแม่นหนูเคยห้องก่อนหน้านี้ อ่า เพราะว่าหลายคนเพิ่นว่า ถามถามอีหล่าให้แหน่อีหล่าคือรู้จักเพลงนี้
เอาเขาอ่านอีกเครื่องหนึงตัวค่อยไปอ่า
ได้ล่ะโอ้เพิ่นได้อยู่พุ่นอุ้ยทางนั้นไล่แล้ว
อ่านมันอีกเครื่อง
เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ด้วยจ้ะ
เพลงบ่ทันได้เปิดอยู่
มันพลาสติกไง
ทาง
เราก็เอาออก
เอ้า
ไม่ก็ต้มให้มันสุกก่อนค่อยเอาออก
เออตรง
มันจะดีกว่า
โอ้ยลาวนะก็ได้ดอกค่ะ
กินต้มพลาสติกเด้
เอาได้ทั้งสองได้ทั้งสองได้ทั้งสองอย่างเอาได้ทั้งสองอย่าง
เอออย่าเถียงกัน โอ้ย
อยู่นำกันบ่ได้แล้วต้องมีเถียงกันเด้พี่น้องว่าจะสิอยู่ได้
มันเหี่ยลงแล้วนะ บ่แม่นเถียงดอก
ยุ่มหัวกันซุมื้อล่ะ
เหียลงทางนี้แล้วนะคะ เก็บขึ้นเนี่ยมันเหียลง
เดี๋ยวแม่
เออ
แม่เลยลืมคำบอกคำถามแม่เลยบัดนี้
แม่อย่าเป่าถามผู้ชายคนแรกยังเอาหมูกระทะคำแรกก่อนนี่ตอนนี้
เพิ่นเพิ่นหิวแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่เลยลืมข้าวบ่
แม่เลยลืมข่าวเลยนะตอนนี้โอ้ย FC ฝากถาม
เออ หมูกระทะคำแรกมันเป็นยังไง
ว่าอะไรนั่นเนี่ย
หมู
พระเจ้าสิวะ
แม่เกือบถามไปหมูกระทะ
หมูกระทะคำแรกมันเป็นยังไง
คำแรกเป็นยังไงลูกหมูกระทะคำแรกเป็นยังไง
มีตะเกียบบอขอตะเกียบหนึ่ง
โอ๊ย
โอ้พัก
มีหลายแฮง
โอ้ยเนาะจะเป็นคักหลายพี่น้องเอ้ยหิวค่ะพี่น้องหิวเพิ่นไป
เอ้า ตอนหนูกินหมูกระทะคำแรกมันเป็นไงคะ
เพิ่นไป
มันยังไม่รู้เลยค่ะ
มันคิ้วๆ
มันยังไม่ได้กิน
เพิ่นไปหาหมอมาพี่น้องคะเออหิวหิวจัด
ค่ะมันยังไม่สุก ตาลายเลย เวียนหัวมาแต่ในรถแล้ว
บ่แม่น บ่แม่นข้าวเที่ยงบ่นี่ลูกกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
เอาเศร้ากินไปอุ๋งอิง
อุ้ยปลาดอลลี่ขอเด้อ
กินข้าวเช้าแล้วบ่ลูก
ปลาลี่รอน
เลยบ่จบดอกพี่น้องเอ้ยคำถามสาวน้ำยืนเดี๋ยวจะสิถามใหม่ดอก
เราต้องกินปลาเยอะๆ มันจะได้สมองใหญ่
ให้อีหลาอิ่มก่อนจะถาม
ลืมคำแล้ว
ลืมคำถามแล้ว
ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC เด้อจ้าเด้อเขามาคุยกันได้เด้อจ้าเด้
ลืมคำถามแล้วนะคะโอ้ยเฮานั่งไกลไปบัดนี้ อันน่ะ
อ มาเด้อจ้ามากินหมูกระทะจ้าไม่หน่อยแน่บ่เห็น
หมูกระทะเดือดแล้ว
มา
ดอกจ้าเห็นแต่
จ้า
เด้อค่ะมากินหมูกระทะอีหลาก็หิวแห้งพุ่นน่ะพี่น้องค่ะ
สติกเกอร์แดงๆ
สวัสดีครับ
บ่น้ำไผละเด้อ
จ้ารอบดึกรอบดึกอิหยังก็ลูก
สองพันคนดูขึ้นเร็วสวัสดีสองพันคนเบิงเด้อจ้าเด้อ
บ่น้ำไผละเด้อสิกินแล้ว
อี
สองพันสี่จ้า
สองพันหกจ้า
อีหลาว่า
สองพันหกละบอจ้า
จ้า
แลนกับว่า
อีหลาว่าบ่เว้านำไผแล้วเด้อสิกินแล้ว
โอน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 เพิ่นว่ามันจ้า
ว่ายังไงล่ะคนต่าง
เออจั่งใดล่ะ
เดี๋ยวอันเดี๋ยวจะปักหมุดหมุดอันเลขบัญชีให้ด้วยจ้ะ
มันสูงไปบอมันสูงโพด
อาๆ
สูงสูงสำหรับคนอ่านคอมเมนต์ดิ
เดี๋ยวพระเอกจะอ่านให้ฟัง
พอดีนั่นล่ะพอดีนั่นล่ะ
อ่านก็เอาอีกเครื่องหนึงอ่าน
พ่อเอก
เอาแล้วเจ้าของไปนางอ่านอยู่ผลละบ่ได้อ่านน่ะมันสิไปหูบ่ว่าเพิ่น
พ่อเอกก็อ่านอีกเครื่องหนึ่งก็ได้ตั่ว
เม่นมาว่าจังใด สวัสดี
พ่อเอกอ่านจากอีกเครื่องหนึ่งก็ได้จ้ะ
โอ้ย แม่อันนั้นพอวันจะไปอดมันเฮีย
อ่านจากอีกเครื่องหนึ่งก็ได้
อัน
โอ้น้ำมันเต็มใช่ไหม
อัน ทางนี้บ่ได้อันนี้ทางนี้อะถ่ายคลิป
เอิญยายไล่มากินน้ำแน่จ้าครอบครัวนี้น่ารัก
ใช่ละส่วน
ทางทางนี้ถ่ายคลิป
พอดีครับพอดี เดี๋ยวจะเบิ้งคอนเสิร์ตบ้านนอกสวัสดีจ้าโอนค่ะโอนค่ะ
ให้ให้อีหลากินแล้วก่อนลางเทื่ออาจสิได้ฟัง
แซ่บๆเด้อหิวหมูกระทะ
ถ้าบ่ง่วงนอนก่อนเนาะลูกเนาะ
ยาวๆไปจ้าพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้มีงานจ้ายาวไม่ได้จ้าปักหมุดเลขบัญชีค่ะ พอดี
มื้ออื่นกลางวันมีงานบ่
กลางวันไม่มีงานก็มีตอน
อ๋อกลางวันไม่มีเนาะมื้ออื่นกลางวันกลางวันบ่มีอา
เงินอยู่ร้อยเอ็ด
กลางวันน้องจะไปทำธุระ
อืมกลางเว้นน้องสิไปทำธุระ
หนึ่งจ้ะ
ค่อยสิจ้ะ
มีปลาลีลอน
มื้ออื่นสิไปอันนั้นสิไปวัดก่อน
จะไปวัด
ต้องตื่นให้มันทันเด้อตอนเช้านั่น
ไปเช้าบ่คะบ่แม่นเพลอืม
แม่น
มีปลาใช่ไหมปลาดอนนี่
จ้ะ
ไม่ดอนจ้ะ
ไม่ดอนเหรอ
ไม่ดอน
หมูสามชั้น
กินปลาหมึกกรอบ
ไม่ดอน ไม่ดอนว่าซั่น
ไม่ดอน
น้ำจิ้มมันก็เป็นแบบนี้
เรียกบัญชีเรียกบัญชี
มาเด้อพี่น้องคะมากินหมูกระทะ
ขอซีฟู้ดเนี่ยอิง
นี่ไงฟูด
ดูซีฟู้ดไหม
ฟูดไม่เทอะ
บรรยากาศกินหมูกระทะ
เอาถ้วยน้อยนี่
อยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ
อันนี้มันบ่แม่นถ้วยเด้นี่แนวตวงข้าวเด้นี่
นี่ นี่ถ้วยน้อย
กรุงไทย
แนวตวงก็เอามา
สาม
ตาฮักหลายพี่น้องมื้อนี้ใส่หู
สามหนึ่งหนึ่งสามสี่แปดเจ็ดเก้าสามห้า
ใส่หูกระต่ายนำค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
มื้อนี้แปลง มื้อนี้แปลงตัวเป็นกระต่ายเด้อค่ะเด้อ
สามสี่แปด
มีหูกระต่ายนำ
เก้า
เอามาเถอะแม่พากันนั่งเบิ่งอยู่บัด
มา มากิน
เขาตัดเขาตัดกำลังเขาเอาต้มไก่มาตัดกำลัง
เอาเอาต้มไก่มาตัดกำลังก่อน
ตัดไปแล้วนี่ ตัดแบบถาวรเลย
เอ้ยเห็นบอกเขายังว่าสิท่ากินเนื้อย่างนำอีหล่าบ่กินบ่กินบ่กินต้มไก่ว่าซั่นบ่กินต้มไก่
อ้าว
มาเด้อค่ะนี่บรรยากาศ
อย่าเป่าคอมเมนต์มาแม่จ้าพี่น้องมันปักว่าถือหมองนั่น
จ้ะ
แม่น
บรรยากาศที่หนองคู เครื่องเสียงก็เปิดไว้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่าท่านนัก
ส่วน
เปิดค่อยๆก็ได้ตัวเครื่องเสียง
หลอก
จักพันคนหรอปะไปเบิ่ง
ส่วน ตอนนี้ก็เดิกเติบแล้วนะคะ เพราะว่าไปธุระมา
สี่พันสามร้อยท่านนะคะ
ไปธุระมา
สวัสดีค่ะสวัสดี
พันสามร้อยท่านนะคะ
4,300 คนจ้า
แต่ผู้ถ่าคอนเสิร์ตยังวะ
มาเด้อจ้ามากินอันหลังจากกินอันนั้นแล้วก็สิเปิดคอนเสิร์ตเด้อจ้า
อ่ะพี่หมอนอิงขอนั่นหน่อยค่ะ จานเนี่ยจ้ะ
ใครอยากฟังแม่หน่อยก็พระเอกร้องเพลงคุณนะจ้า
ใครใครใครอยากฟังกดหนึ่งหนึ่งเข้ามารัวๆเลยจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันสิติลิขสิทธิ์
บ่าวบ่าวโทนว่ามื้อนี้พระ
ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อเอกจะเป็นพ่อพญา
เราไม่ได้ใช้อันดนตรีแบบเป๊ะเหมือนของอันนั้นเราได้อยู่
แต่ที่คาราโอเกะได้เนาะ
ก็ฮ้องเพลงที่มันบ่ติดลิขสิทธิ์ติล่ะพ่อเอก
หนึ่งหนึ่ง
ลำ
ไล่
หนึ่ง
เก่าๆจั่งซี้ลำเก่าๆ
บ่เป็นหยังไล่สด ไล่แล้วเขาก็ลบออกมันเปิดแล้วเลย
ลำ
ไรแล้วเขาก็ตัด แต่ตอนที่ตอนที่มันติดออก
มันเปิดโฆษณาแล้วเลยน่ะ
ไม่ๆเราก็
ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็ไม่เอาสร้างรายได้ไงพ่อเอก เราแค่ไลฟ์สดให้คนดู
มันขึ้นสร้างรายได้แล้วตอนนี้
บ่อ๋อ
มันมันรายได้อยู่ตอนลงแล้วก็ตัด มันสิมีหมองให้ตัด
ปิดเสียง
ตัดอัน อันนั้นออกอยู่ ไม่ปิดก็ได้ เปิดเลย
โมโหแล้วอีบ่เป็นมื้อนั้นลงแล้ว ยังไล่สดอยู่บนคืนยังค่าลังงานจออยู่
เฮ็ด
เดี๋ยวมันจะเศร้า
จนเขาทักมาถาม
พ่อกันชัยพ่อยุทธแม่แก้มพ่อนนท์มาเด้อ
มาเด้อค่ะพู้นเอิ้นไปทางไลฟ์สดพู้น
เอาดู หาเรื่อง
โดก็บ่ยอมนอน
อิ่มแล้ว
โดก็บ่ยอม เอ้าพระเอกคือบ่มากิน
พระเอกบ่ค่อยมักหมูกระทะ
อิ่มต้มไก่แล้ว
สุกแล้ว
อื มคักบ่บัดนี้
พระเอกบ่มักหมูกระทะ
บ่ เอ้า
อาจารย์มันจะมาเฮีย
ตะเกียบ แม่น้อยขอตะเกียบแหน่จ้า
คนที่กิน
จ้ะเอาแค่อันเดียวอย่าเอามาหลายค่ะ แค่ <laughs> เอาแค่อันเดียวว่าซั่นเอาคู่เดียวเอาคู่เดียวขอบคุณค่ะ
อ่านติล่ะ
อ่ะ อันในนี้
เชิญทุกคนค่ะ โอ้แม่หน่อยบ่ได้เอิ้นชื่อบอสว่าหันนี่ขอโทษหลายๆด้วยค่ะ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นอ่ะเอิ้นก็ได้จ้า <laughs> บอดมาเด้อจ้าเด้อ
พ่อโจก็กินหมูกระทะคือกัน
อืม
อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเว้าโทรศัพท์กันแล้ว
โอ้เพิ่นกิน
ก่อนจะมา
บ่
หมูกระทะคือกัน
แล้วไปกินอยู่ไส
มันกินอยู่หม้องพักแล้วนะ
ก็มันเป็นไอ้นั่น
ไม่น้อยบ่เอิ้นญ้อนว่าบอดกินแล้วจ้า
มันเป็น
ตรงเนาะ
เอ่อเขาเรียก
ตรงดีเนาะ ตรงดีเนาะ ตรงดีเนาะ
เดี๋ยวจะเอาใส่
บอดเอิ้นในเด้อจ้าเด้อถ้ายังบ่อิ่มน่ะจ้าเอิ้นแม่หน่อยแหน่
นางมาเอากินใช่ไหม
อันบ่เห็นแม่หน่อยเดะนั่นตั้งกล้องเอียงไปทางนั้นใหม่บ่พ่อเอกบ่เห็นแม่หน่อย
เห็นอยู่จ้า
เอียงไปทางนั้นนี่เออ่ไปทางนั้นเลย
นี
โอเคจ้า เออ
พอแล้ว